3ห้องแล้วก็ห้องโถงนี่ก็ขยับเข้ามาแล้วนะครับ ด้านหลังปูแล้วใช่ไหมครับไอห้องกลาง
ปูแล้วค่ะเหลือแถวนึง
อ๋อมีแถวนึงเดี๋ยวรอปูอีกแป๊บนึงกำลังขึ้นของอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะจันทร์นะครับผมอยู่ที่ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ วันนี้มาดูทีมงานที่บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ ผมกรชัยนะครับกรชัยสร้างบ้าน หน้างานหลังที่3นะครับทีมงานก็ เชื่อมเหล็กนะครับทำเป็นประตูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเทพื้น ด้านหน้านะครับ ให้เต็มนะครับพื้น เทคอนกรีตด้านหน้ารั้วนะครับ แล้วก็ เขามีการปูกระเบื้องนะครับแต่ตอนนี้ รอของอยู่นะครับสั่งปูนแล้วก็ปูนกาวมานะครับรอทีมงานก็รอของอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศ เย็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่ในเมืองนะครับทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับสังเกตเห็นนะครับข้างหลังคือ โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับเป็นอาคารนะครับห่างรั้วโรงเรียนประมาณ50 เมตรนะครับอยู่ใกล้กับ แหล่ง หา พวก สินค้าต่างๆนะครับแหล่งอำนวยความสะดวกนะครับ นี่ครับบ้านเราเป็นบ้านเดี่ยว3นอน2น้ำนะครับ จอดรถกว้างๆเลยนะครับได้2คัน3คันเลยนะครับ นี่ครับมาดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเดี๋ยวเราก็เตรียมปรับเพื่อที่จะทำโครงการต่อเนื่องอีกนะครับ สำหรับลูกค้าที่หาบ้านเดี่ยว โซน เกาะจันทร์นะครับ ทำเลนี้ตอบโจทย์แน่เลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ บ้านเดี่ยวมาตรฐานนะครับ แข็งแรง สวยงามนะครับบ้านสวยโซนชลบุรี บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์นะครับ วันนี้เรามาแนะนำบ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ก่อน เดี๋ยวรอปูน ก่อเพื่อมา ปูกระเบื้องสักพักนะครับ นี่ทีมงานก็ผสมปูน เตรียมเทปูนหน้าบ้านนะครับ นี่ก็เหล็กทำประตูนะครับ ผสมปูน <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะปูน นี่ปูกระเบื้องก็น่าจะ 50% แล้วมั้งเนี่ยใกล้จะจบแล้ว ปูได้เยอะแล้วตามห้องปูหมดแล้ว นะครับเป็นกระเบื้องแกรนิตโต้ เป็นสีครีมสวยๆนะครับ ภายในห้องก็ปู น่าจะปูสาม ห้องแล้วก็ห้องโถงนี่ก็ขยับเข้ามาเลยนะครับ ด้านหลังปูแล้วใช่ไหมครับไอ้ห้องกลาง
ปูได้ค่ะเหลือแถวนึง
อ๋อมีแถวนึงเดี๋ยวรอปูอีกแป๊บนึงกำลังขึ้นของอยู่ นี่
หลักปูนกาว
<laughs> เอาปูนกาว ตัวนี้ก็เป็นหินกาบนะครับเนี่ยหินกาบ เดี๋ยวเราสั่งมาเพิ่มนะครับผมหินกาบผมสั่งมาจากโคราชนะครับตอนนี้ จ่ายตังค์เรียบร้อยเหลือแต่จัดส่งนะครับ เป็นหินกาบจากโคราช ตอนนี้บ้านที่เสร็จแล้วนะครับประเมินเรียบร้อยแล้วก็เตรียมโอนพรุ่งนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็เตรียมโอนพรุ่งนี้ได้ ก็จะมีสมาชิกสองหลังเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนหลังนี้ก็ ลูกค้าเตรียม เดิน statement อยู่นะครับ ก็มีหลังว่างอยู่นะครับหลังในหลังมุมเลยนะครับ ทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับ ดูบ้านปึ๊บ ถนนโครงการกว้างๆกันเลยครับ นี่โรงรถก็ น่าจะเสร็จแล้วและเก็บสีนะครับ แล้วเราก็จะขนดินด้านนอกออก ด้านหลังก็มีต่อเติมนะครับทำครัว ทำเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ หลังคาด้านหลัง นี่ปรับดินเนาะ ผมมาแล้วครับของ รอปูนอยู่นะครับแบบนี้ช่าง รอปูนมา ปูนกาว เขาขยับได้ขยับมา ต้องถอยกลับมั้ง ถอยกลับไปเลยมั้งมันจะเลี้ยวได้หรือเปล่าทางเด็ดบอกให้เขาถอยไปเลย ไอ้นี่มันจะไปยกไง เหล็กประตูหนัก เหรอ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วมันมีเหล็กมีอะไรถอยไปดีกว่า รถมาส่งของ เดี๋ยวโอกาสหน้า หลบให้
อ๋อไม่ต้องมาได้ครับเดี๋ยวสอน
<laughs> เอา แถวเหล็กด้วยนะมันมีเหล็กอะไร
ครับครับไม่ต้องหรอก
<laughs> มีปูนกาวกับปูนก่อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
ก็ ช่างก็จะใช้ปูนก่อผสมกับ ทรายนะครับ ตามอัตราส่วนนะครับที่ มาตรฐานของเรา แล้วก็ใช้ปูนกาวในการติดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ ครับของมาส่งแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ